ทีละทีละฮีรัมมาโซ
อะไร
บอลอมโพไฮชี
ไอ้เหี้ยมันล้อเลียนพี่เจแล้วอากาศ
วู้ฮู้
เย้ ยังเอาอ่ะ
มันล้อเลียนพี่เจจะทำเหมือนพี่เจดอ่ะ
บอกแล้วได้หมด ไอ้เหี้ย
ใคร
แล้วไอ้ดูดิ
ไหน
พี่พิมพ์ไปดิไม่ไม่เท่าไหร่พี่พิมพ์ไปโอ
ก็บอก
โอ้
้ก็พี่ขี้
อยู่
โห
งกไง
เออพี่ขี้งก
โอ้ยเอวะน้องรัก เอวะน้องรักเอ
อ๋อ
น่ากลัวจัง
เพราะ ยาก
จิบหายแล้ว
ท
โอ้โคตรพ่อโคตรแม่เอ้ยเยอะจังวะ
รมาน ไม่รู้ตัวมาตั้งนานเป็นรู้ว่าเจโพลยนั้นเปลี่ยนชื่อ
ไปตอนไหนขึ้นมัน
เป็นเจโพเจโค
มันวิ่งเลยพี่เจดมาทักตัวเลย
ไม่ไม่ไม่สวนกันมา
ซาเบีย
เจอ
เฮ้ยอะไรเจโคกระเบืออะไรวะแม่ง
เจอ เจอพลังเดินสวนอะ แฮ่ไอวีนะตอนเนี้ยขอไอวี
แม็กซ์ไน
ไป
เฮ้ยผมวิ่งตามพี่เจไป อุ้ย ปัดตะปู
เฮีย กูถือนี่อยู่